อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีหนุมานหมื่นหินมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับโอ้โหชั่วโมงนี้ ก็ต้องพูดว่า จะบอกว่าขายดีอยู่รุ่นเดียวก็ประมาณนั้นนะพี่นะต้องให้เขานะช่วงนี้ <laughs> ส่วนพี่ๆจะหารุ่นไหนนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะในการหารุ่นอื่นๆนะเพราะว่าราคาก็น่าจะนิ่งๆทรงๆ drop ๆลงไอเนี้ยยังไงอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมพาหนุมานหมื่นหินนะซีลเดิมเนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้วนะตอนนี้ก็คือถ้าใครมีซีลเดิมก็คือเขาก็ปล่อยกันแพงมาก ซึ่งผมก็ ไม่ไหวละก็คือ <laughs> ถ้าปีสังเกตนะผมได้ซีลเดิมแล้วก็แกะหมดนะแต่ว่าพอซีลเดิมแล้วมาแกะนะราคามันก็จะตกลงไปนึกออกไหมฮะถ้าไม่ได้แบบ rare ๆนะก็จะราคาก็จะร่วงง่ายๆนะ ซึ่ง ซีลเดิมเนี่ยผมได้มาเป็นเนื้อทองเหลือง2องค์นะ ใครอยากเอาไปลองลุ้นนะครับ ก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ผมเปิดไว้อยู่ 2,600 นะครับซีลเดิม โอเค ทีนี้ วันนั้นที่บอกก็คือ ที่แช่น้ำมันว่านนะที่บอกไปว่า จะเอาไปเลี่ยมเนาะก็นี่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเหล็กเปียกแช่น้ำมันว่านโพง เดี๋ยว โอเค อ่ะเหล็กเปียกแช่น้ำมันว่านโพงนะครับนี่องค์นี้ของผม ก็คือ ห้อยเรียบร้อยนะฮะ ทำการห้อยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นกรอบ ที่ผมบอกก็คือกรอบจากผู้สร้างเนาะก็คือข้างล่างเนี่ยจะมียิงบาร์โค้ดของ น่าจะเขียนคำว่ามรดกสยามนะก็คือเป็นทีมผู้สร้างตรงนี้แล้วก็เป็นกรอบที่ ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็รู้สึกจะสร้างแค่ไม่กี่อันนะ ผมก็เลย นี่เอามาแล้ว ทำเองเรียบร้อยคืออันนี้ทำเองนะก็คือกรอบอะ ของหนุมานต้องตะไบนะครับ ก็เลี่ยมน้ำมันว่านต้องตะไบเข้ากรอบเพราะว่ากรอบจะเล็กกว่าที่เขาเลี่ยมมา เนาะ ก็พยายามตะไบแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปประมาณครึ่งวันนะ <laughs> แบบไม่มีความรู้เลยนะส่วนพี่ท่านไหนก็คือเอาไปให้ ช่างที่เขาเลี่ยมน่าจะเร็วกว่านะครับโอเคนี่ก็ห้อยคู่กับปิตาจินดามณีเรียบร้อย มองไม่ออกเลยนะอันไหนทองจริงไหนทองปลอมนะ <laughs> ดูดิ สวยเหมือนกันเลยนะฮะ นี่สวยเหมือนกันเลย โอ้โหถ้าอันนี้ไม่ได้ยิงเลเซอร์มานี่ก็ น่ากลัวอยู่นะหมายถึงว่าเฮ้ยโดนปลอมปะเนี่ยเงี้ย <laughs> อันนี้เป็นตลับทองแท้อันนี้เป็น ของเทียมนะครับก็ ราคาต่างกันเยอะอยู่นะ นี่อันนี้คือณตอนนี้ห้อยอันนี้อยู่องค์สองคู่นี้อยู่นะฮะ ก็ดีนะฮะ <laughs> อ่ะต่อไป ก่อนจะขายนะเราจะมาบอกมวลสารเนาะที่แปลกๆนะครับที่แปลกๆที่ผมหามาได้นะ ก็คือ เดี๋ยวนะ ชึบชึบ โอเค หนึ่ง หนึ่งเลยหนึ่งเลย อ่ะหนึ่งเลยเดี๋ยวนะ โอเค มวลสารทั่วไปก็จะเป็นดำๆเนาะที่พี่เห็นนะก็คือจะเป็นแบบอย่างนี้ ดำๆแบบปกติทั่วไปแบบเรียบๆนะ เถิบขึ้นมาจะมีเป็นพวกพลอยเสกนะครับก็คือจะมีเยอะเล็กน้อยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ พลอยเสกก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่อย่างนี้คือหน้าตาของพลอยเสกนะครับ นี่ ก็จะพบได้น้อยนะก็คือ สมมุติ 10,000 องค์นะ คนสร้างบอกว่ามีประมาณ 10% เพราะว่ามวลสารแบบนี้มีน้อยนะครับก็จะ ที่เป็นชิ้นนะส่วนไอ้ผงดำๆอ่ะคือเขาไปบดละเอียดอีกทีไง แต่ถ้าเป็นชิ้นแบบที่เห็นเนี่ยประมาณ 10% ของจำนวนสร้างนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าเขาบอกหาน้อยหายากมากแน่นอนนะหนึ่งคือ เป็นพลอยเสกชิ้นโตชิ้นเล็กก็ว่ากันไปนะสอง ก็จะเป็น มวลสารออกสี เทาสีขาว คือ นี่ อันนี้จะออกเป็นออกเทาๆหน่อยนะครับ จะเห็น แบบนี้ได้น้อยนะครับแล้วก็ แรสุดน่าจะเป็นออกสีขาวเลย ขาวแบบเกือบขาวเลยอันนั้นผมเคยเห็นอยู่นะฮะสีเทาก็คือเกิดจากการที่เอาสีขาวมวลสารสีขาวผสมกับมวลสารสีดำหน่อยนึง ก็เลยกลายเป็นสีออกเทาๆหน่อยก็จะ พบเจอยากนะครับ มวลสารอันเนี้ยก็คือจะเป็นของ แม่บุญเรือนนะครับ เป็นพุทโธน้อย นะ ที่เอามาผสมเข้าไปนะครับก็เลยจะออกไปทางสีขาวๆแบบนั้น เสียงเหินเฉยเป็นออกสีขาวแบบนั้นนะฮะก็ จะเนี่ยจะเป็น ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะฮะแล้วก็ หายากสุดก็น่าจะสีขาวไปเลยนะครับ นี่อย่างนี้จะหายากซึ่ง 2-3 วันแรกผมปล่อย มหาชนวน เนื้อขาวไปด้วย คือผมแย่ราคาไปไม่คิดว่าเขาจะปิด ก็ยินดีด้วยนะก็คือ ได้ไปก็ดีด้วยเพราะว่ามวลสีเทาองค์นั้นก็คือเกือบขาวอยู่เหมือนกันนะอันนั้นนะ ก็ยินดีด้วยอันนี้เป็น แร่น้ำเงินนะครับนี่ หน้าออกไปทางทองนิดๆนะฮะ เหมือนสวมเสื้ออยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตรงส่วนศีรษะเนี่ยจะเป็นออกทองใช่ไหมแล้วก็ตรง องค์ท่านอ่ะก็จะเป็นออกน้ำเงินนะเป็นแร่น้ำเงิน เหมือนสวม เสื้ออยู่เหมือนกันจริง นะครับเนี่ยอ่ะ อันนี้ก็1558ก็เปิดเอาไว้ ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกคือ ปกติก็แพงอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า มีมวลสารสีๆแบบนี้ก็จะแพงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ ส่วนองค์ ต่อไปส่วนมวลสาร อีกประเภทหนึ่งคือเป็นโรยผงเบญจภาคีนะครับก็จะเป็น ออกแบบนี้ นะ จะเยอะจะน้อยก็แล้วแต่องค์นะบางองค์ผมเห็นนี่คือเต็ม ทั้งฐานเลยก็มีนะแต่เป็นทองแดงนะ โรยผงแบบนี้เต็มทั้งฐานเลยก็มีนะครับก็คือเป็นแบบสุ่ม <laughs> เอานะครับก็มีทั้งเจอทุกเนื้อแหละแต่ว่า ไม่เยอะนะครับ องค์นี้ก็โชคดีไปประมูลมานะฮะก่อนที่ราคาจะแบบขึ้นเนาะเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะคนก็ยังไม่รู้หรอกว่าราคาจะขึ้นจะลงจะยังไงก็ มั่วๆไปแต่ว่าผมเห็นมวลสารไม่เหมือนใครดีก็เลยเอามานะครับก็เลยโชคดีไปนะ เนี่ยก็คือเก็บไว้อยู่4องค์4แบบนะฮะ4มวลสารไม่เหมือนใครส่วน องค์นี้ องค์นี้ที่เก็บเอาไว้ก็คือสวยนะฮะ นี่ เป็นแร่น้ำเงินแร่น้ำเงินนะผมแบ่งได้อีก1องค์นะไม่แน่ใจว่าจะองค์นี้หรือองค์เมื่อกี้ก็ลองดู นะครับ องค์นี้จะเป็นออกติดทองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ออกไปทางสีฟ้าด้วย สวยนะ สีฟ้าทองลูกพี่เนี่ย หลังเหลืองเนี่ยทองหมดเลยเป็นออกสีทองเกือบหมดอะ นี่ สวยดี เนี่ยสวยดีสวยดี นะครับก็แบบนี้ก็หายากนิดนึง สีสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยนะก็ โอเคเหลือองค์หนึ่ง นะก็คือแบ่งได้1เก็บ1อะไรประมาณนี้ลองดูลูกพี่ว่าชอบไหม นะสำหรับ แร่น้ำเงินนะฮะอ่ะ เข้าเรื่องเข้าราวสำหรับวันนี้ที่จะขายนะครับผมเริ่มด้วยทองแดงเหมือนเดิมนะลูกพี่ ทองแดงจะเป็นแบบแกะแล้วทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบบแกะแล้วทั้งหมดเลยนะโอ้กว่าจะเข้าเรื่องเข้าราว9นาที <laughs> ก็อยากจะชี้แจงมวลสารเนาะ อ่ะ ก็แกะแล้วทั้งหมดเลยเป็นทองแดงผิวไฟทั้งหมดเลยนะฮะ4องค์นะครับแล้วก็เป็นอุดมวลสารสีดำปกตินะฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาไป องค์ละพัน ตอนนี้องค์ละ 1,700 นะครับรวมส่งเรียบร้อยนะฮะเหลืออยู่แค่4องค์นะครับ นะ ส่วนเลขก็เลขทั่วไปนะลูกพี่เลขประมาณ4หลักนะฮะก็เนี่ยมี1501เนี่ย ก็ทั่วไปทั่วไปนะครับ ไม่ได้ เนี่ย22554นะครับ2254 3573แล้วก็2743นี่มีแค่นี้ นะทองแดง ผิวไฟมีเท่านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นทองเหลืองนะทองเหลืองก็จะมีแกะแล้วกับ ยังไม่แกะนะครับแล้วก็มีพิเศษด้วยพิเศษใส่ไข่ อ่ะเอามาให้ดูว่าพิเศษยังไงนะสำหรับคนที่อยากได้ไปลุ้นนะ โอเคอันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับก็จะเป็น ทองเหลือง นะฮะนี่ สีก็แล้วแต่ส่วนองค์นี้จะสี ออก ดรอปนิดนึงอันนี้จะออกทองเปล่งขึ้นมาหน่อย เนี่ยองค์นี้จะออกไปทางเกือบจะไปทาง ทองแดงทองเหลืองโบราณละ นะฮะเกือบละแต่ยังเป็นทองเหลืองปกติอยู่ทองเหลืองโบราณจะเป็นแบบนี้ คือจะเป็นด้านๆไปเลยนะฮะอันนี้ก็จะหายากนะครับสร้างไม่กี่องค์ หลักร้อยอะแต่ไม่แน่ใจว่า กี่ร้อยองค์อะนะ ผมก็จำไม่ได้ นะนี่ อันนี้เริ่มด้วยทองเหลืององค์นี้ก่อนนะครับ นะทองเหลืององค์นี้เลขอะไร ทองเหลืององค์นี้เลข3147ไม่ใช่3147นะครับ อันนี้เปิดไว้อยู่ 2,200 นะครับ นี่ องค์นี้2908นะครับก็ 2,200 เช่นกัน สำหรับทองเหลืองนะ นี่ไปห้อยแบบแทนทองคำได้เลยส่วนองค์นี้เป็นทองเหลืองโบราณนะครับนะก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่จะมีความด่างๆความเก่าหน่อยนะครับแล้วก็ออกไปทางสีด้านๆนะ จะสร้างน้อยกว่านะครับ สร้างน้อยกว่าแต่องค์นี้ก็สวยนะถือว่าโอเคเลย ถือว่าสวยเลย นะครับนี่อันนี้ด่างๆไม่ใช่ตำหนินะจ๊ะ อันนี้เขาตั้งใจทำนะครับพี่ นะเลขโค้ด1546 1546นะ อันนี้ก็ ต้องมาคุยกันว่าลูกพี่ไหวเท่าไหร่นะเพราะองค์นี้ก็ถือว่าหายากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าลูกพี่แบบ มีดวงดี อยากลุ้นอยากได้แบบทองเหลืองโบราณแบบเมื่อกี้หรือจะไปลุ้นเลขโค้ดสวยๆนะครับหนูก็มีให้นะครับ แบบซีลเดิมนะ อยู่ 2,600 นะองค์ละ 2,600 นะครับ ชึบ ต่อไปก็จะเป็น เนื้อสำริดโบราณนะฮะนี่ สำริดโบราณองค์นี้คือ สุดเทพนะ เหลือองค์เดียวละตอนนี้ องค์นี้เปิดไว้อยู่ 2,800 นะครับเป็น ออกไปทางสีฟ้าด้วยซ้ำนะเพราะว่า คาบเบ้าเป็นสีฟ้าดูดิ เกือบจะเป็นแร่น้ำเงินอยู่แล้วนี่ ลูกพี่ โอ้โห สวยมากนะครับเป็นสำริดนะก็คือเป็นออกแดงๆด่างๆแบบนี้แต่ เป็นองค์แบบสีฟ้าแปลกอยู่นะครับแล้วก็มีเม็ดมวลสารตรงนี้ ไม่รู้เม็ดอะไรนะ ตรงนี้1อัน แล้วก็เลขโค้ด3หลักนะครับ348นะ องค์นี้ก็เปิดไว้อยู่ 2,800 นะครับผม นะ อ่ะต่อไปเป็นสตะโลหะเหลือ1องค์นะตอนนี้สตะโลหะองค์นี้ออกไปทางพิงโกลนะครับนี่ออกไปทางออกสีชมพู อ่ะ แต่ละองค์จะไม่ค่อยเหมือนกันนะลูกพี่นะก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละองค์นะก็อยู่ที่พี่เลยบางคนเขาเอาไปตั้งชื่อตั้งอะไรกันด้วยนะลูกพี่ <laughs> ผมว่าเอาไปตั้งชื่อบ้างไหมลูกพี่ นะ ผมก็ลืมอันนี้เลข1867นะครับนี่1867นะมวลสารเป็นแบบนี้ เป็นหลุมๆลงไปนะก็คืออาจจะโดนตอนกระทบตอนวางอย่างเงี้ยอาจจะไปโดนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกัน นะสตะก็เปิดไว้อยู่ 2,800 เหมือนกันนะครับสตะ นะครับรายการบนขึ้นไปหน่อยนะฮะ ส่วนต่อมาจะเป็นนวะตอนนี้เหลือนวะ2องค์นะครับก็จะมีเข้ามาใหม่1นะอันเดิม1 นะ นวะก็จะเป็นออกดำๆเลยทั้งคู่นะครับ นวะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะ แยกยากนะครับกับพวกแบบ พวกสัตตะเนื้อสำริดอะไรพวกนี้นะแต่ว่า แยกได้เพราะว่าดำไม่เหมือนใครเลยดำแบบ ดำด้านๆนะลูกพี่ นะ เลข1802นะครับ อันนี้ก็ออกไม่ออกดำเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้เทาจ๋าขนาดนั้นนะแต่ก็ ไม่ดำปิดปี1802กับเลข503นะครับนี่องค์นี้ นะ อันนี้นวะนะครับผมนวะ ชึบ ต่อไปเป็นเนื้อตะปูนะฮะตะปูเข้ามาองค์เดียวเท่านั้นนะฮะใครได้ตะปูไปก็ช่วงแรกๆก็ดีด้วยดีด้วยนะฮะเพราะว่าตะปูพอคนเห็นมวลสารแบบ ว่าตะปูมาจากวัดไหนบ้างอะไรเงี้ยนะก็ คนก็เลยแบบโอ้ชอบอะไรเงี้ยนะ องค์ตะปูเนี่ยจะออกเขียวๆนะลูกพี่นะ นี่ เท่าที่สังเกตนะตะปูจะออกเขียวเกือบทุกองค์นะน่าจะเป็นที่มวลสารเนื้อมวลสารของตะปูนี่แหละ นะครับ ก็เลยทำให้เป็นแบบออกองค์สีเขียวๆนะแล้วก็ ปั๊ม ตราจักรเอาไว้นะตรงนี้ เลขโค้ด142นะเลขโค้ด3หลักแล้วก็เลขน้อยด้วยเลขต้นๆเลขหลักร้อย นะครับองค์นี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ 4,500 นะครับ 4,500 นะครับ ตะปู ส่วนพวกแช่ว่านนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะฮะเพราะว่าหนูหาไม่ได้แล้วอ่ะผมพูดตรงๆว่า หนูหาให้ได้นะแต่ กำไรหนูไม่ได้เยอะหนูก็เลยไม่ได้เอามาละ เพราะว่าเอามาแบกเอาไว้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะขึ้นหรือลงนะถ้าขึ้นเราก็ดีนึกออกไหมแต่ถ้าลงเราก็เจ็บเยอะนะครับเพราะว่ากำไรแบบหลักร้อยอย่างเงี้ย สมมุติ ตะปูตอนนี้นะเล่นกันหลัก 15,000 16,000 ใช่ไหม ผมเอามาก็เต็มที่ก็ได้ เขาขายก็ 15,000 16,000 ก็ได้เต็มที่ก็ประมาณ 15,000 ใช่ไหม เอามาขายพี่ก็เต็มที่ก็ได้ 16,000 เผลอๆพี่ต่อเหลืออ่ะ 15,500 ได้ไหมอ่ะหนูกำไรก็ขายนึกออกปะ นะ เพราะฉะนั้นพวกแช่ว่านพวกเนื้อเงินนำฤกษ์ตะปูเหล็กเปียกนำฤกษ์อะไรเงี้ย ผมหาให้ได้แต่ลูกพี่ต้องสั่ง นะครับ <laughs> หาให้ได้ทุกเนื้อแต่ว่าลูกพี่สั่งมาเลยนะอยากได้แบบไหน นะราคาก็ จะถูกหน่อยเพราะว่า หนูไปวิ่งหาไงหนูไม่ต้องแบกทุนไงก็พอได้กำไรหน่อยนะครับ แต่พวกนี้เนื้อล่างๆอ่ะหนูเก็บได้เพราะว่ามันหลักพันเนาะเวลาขาดทุนมันก็จะหลักร้อยถูกไหม แต่เวลาพระหลักหมื่นเวลาขาดทุนหลักหลายพันนะ <laughs> <laughs> กำไรเนี่ยหลักร้อย แต่ขาดทุนทีเนี่ยหลักหลายพัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ตัวเองหน่อยนะฮะ แต่ว่าพูดถึงว่าคึกคักไหมคึกคักแน่นอนลูกพี่ก็สนุกสนานนะ แล้วก็ชุดนี้ นะ แล้วเดี๋ยวมีอีกมาอีกประมาณ10กว่าองค์นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ มาอะไรบ้างผมบางทีเช่าก็ลืมเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆมี ทองแดงเถื่อนเข้ามาอีก นะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลย ซีนเดิมนะหายากแล้ว ผมก็อยากแกะลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่ก็หายากจริงๆนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นหาเอาที่แบบเขาเปิดแล้วอะแล้วก็ ราคาแพงกว่าซีนเดิมหน่อยก็โอเค จบไปนะประมาณนี้นะ อ่ะทองแดงนะ จะมีทองแดงผิวไฟแบบนี้เนาะแล้วก็มีทองแดงผิวรุ้งนะครับ แล้วก็ทองแดงเถื่อนเนาะ ทองแดงผิวรุ้งเนี่ยจะสร้างอยู่ประมาณ800กว่าองค์ อันนั้นจะราคาแพงสุดนะตอนนี้นะทองแดงนะ ส่วนทองแดงเถื่อนก็จะรองลงมา แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นผิวไฟ นะครับ โอเคอ่ะ คร่าวๆไปละ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมถามไว้ได้เลยเม้นไว้ได้เลยนะฮะอยากจะถามแบบใด ยังไงได้หมดนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครหาทองแดงอยู่นะมาแล้วนะก็ รีบมาจัดไปนะครับพี่อ่ะไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ